วันนี้ผมจะมาบอกวิธีในการสั่งซื้อของ เกมของค่ายลอฟนะครับไอ้เจ้า เอ็ม ซี ห้า เนี่ยครับบางคนอาจจะเข้าซื้อไม่ได้หรือว่าซื้อไม่เป็นอุ้ยมันยุ่งยากอะไรขนาดไหน มันไม่ยุ่งยากครับ เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีให้ครับ พอเรากดเข้าไปสั่งซื้อใช่ไหมครับเราก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ครับ คราวนี้พอเรากดเข้าไปสมมติว่าเราจะซื้ออ่าตรงนี้แล้วกันครับตรงอ่าร้อยหกสิบสามบาทแปด แปดสิบเอ็ดสตางค์นี่คือรวมภาษีมูลค่าอะไรเพิ่มแล้วนะครับเรากดซื้อไปกดปุ๊บ พอกดแล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดจาก Play Store เราเวอร์ชั่นมันตกรุ่นหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นครับเป็นการเชื่อมต่อของอินเทอร์เน็ตครับตอนนี้ผมใช้อินเทอร์เน็ตของ สาม บี บี ในการเชื่อมต่อเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเล่นผ่าน Wi-Fi ถ้า เน็ตไม่แรงพอเราจะยิงใครไม่ค่อยทันนะครับ แล้วเดี๋ยวผม จะออกไปที่หน้า Play Store ก่อนครับ นะครับทีนี้เราเข้ามาที่ Play Store มาที่หน้าแรกก่อนนะ คือว่าผมเปิด Play Store ค้างไว้เนี่ย หน้าแรกนะครับเรากดตรงหัวมุมข้างบนด้านมุมเนื้อด้านบนเนี่ยครับที่ว่าเหมือนเป็นช่องค้นหาเรากด ที่เป็นรูปขีดๆมันก็จะมีชื่อ Gmail เราขึ้นมาเนี่ย Gmail นี้ Gmail เนี่ยเราต้องเลือก Gmail ที่ เรามีอยู่ในเครื่องหรือว่าที่เราจำรหัสผ่านได้หรือหรือว่าที่ Connect กับเกมก็ได้ครับ พอทุกเราเลือก Gmail ที่เราต้องการได้แล้ว เราก็เลือกครับตรงหาข้อความหัวข้อที่เขียนว่าบัญชีของฉันนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บรอสักพักครับมันจะขึ้นแบบว่าให้เรียกเก็บผ่านบัญชี เอ เอส นั่นคือหมายถึงว่าเครื่องเราใช้ซิม เอ เอส อยู่นะครับใส่ซิมไว้ หรือเป็น ดี แท็ก ก็ได้ครับ แล้วเราก็กดเข้าไป
มีคนเคยมาถาม
กดเข้าไปตรงที่ว่า
อยู่หรือยัง เป็นคนพิเศษคนนั้น
เอ่อ บวกเพิ่มวิธีการชำระ
ในฝัน ที่เฝ้ารอคอยเอาใจเสมอ
โอ้ยไม่ใช่ครับโทษโทษครับเอาใหม่เอาใหม่
เพียบพร้อมแสนดี
นี่ครับ บัญชีของฉัน นะครับ
ฉันเองแทนได้
ตั้งค่านี่ครับ
คนในฝันไม่ใช่เรื่องจริงเมื่อเรื่องจริงคือฉันได้เจอ คนธรรมดาที่ข้างกันตรงนี้
ตั้งค่าครับ แล้วเข้าไปเราก็เลือกเบราว์เซอร์ที่เราต้องการ
โอบกอดเธอในวันที่เหงาก็เพียงพอ
นี่ครับ แต่อันนี้มันจะขึ้นเฉพาะตอนที่ว่าคุณ เชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ผ่าน สาม บี บี นะครับ เขาจะขึ้นมาให้เราผ่านเบราว์เซอร์ แต่ถ้า เราใช้ เป็นตอนเราเปิด Play Store ตัวเนี้ย เราใช้เป็นเน็ตของซิม เปิดเน็ตซิมมันจะง่ายสุด พอตรงนี้จะกดขึ้นเลย ให้เราผูกบัญชีแทน ก็คือจะเป็นตัวเลือกหมายเลขโทรศัพท์ เรากดเข้าไปและทำตามขั้นตอน ก็คือขั้นตอนการผูกเบอร์ ก็คือหนึ่งเขาจะให้ลงชื่อ นามสกุล บ้านเลขที่นะครับ แล้วก็ลงลงไปครับ ไม่ต้องกลัวว่าอะไร เพราะว่าหมายเลขที่เราใช้ผูกเนี่ย มันจะเป็นแบบเติมเงินครับ คุณไม่มีเงินเติมเข้าไป เขาก็หักเงินคุณไม่ได้ และรหัสผ่าน อ่า มันจะมีสองทางเลือกครับ ผมแนะนำให้ใช้รหัสผ่านตัวเดียวกับรหัส Gmail เพราะว่าหนึ่งคุณจะจำง่าย ถ้าเกิดคุณใช้รหัสคนละตัวกับ Gmail คุณก็จะจำสับสนระหว่างรหัสผ่าน Gmail กับรหัสจ่ายเงิน มันจะพาให้เราไม่เข้าใจงงว่าว่ารหัสตัวไหนที่ที่จะใช้แล้วมันจะทำให้เราจ่ายเงินไม่ได้ นะครับ พอเราเข้าไปที่ตัวนี้แล้วก็ตั้งค่านะครับ แต่ถ้าเราใช้เน็ตพวก สาม บี บี หรือว่าของ ที โอ ที หรือว่า พวกเป็นอะไรที่เป็นเป็นพวกเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ที่ไม่ได้ผ่านใช้เน็ตมือถือ หรือว่าปล่อยเป็น Wi-Fi Hotspot มา ก็จะมีตัวเลือกแบบนี้ แล้วต้องเข้าไปตั้งค่าผ่านเบราว์เซอร์ ก็คือเข้าไปที่ Google ผ่านเบราว์เซอร์ มันจะเป็นการยุ่งยากโดยที่ว่าคุณอาจจะเข้าไปตั้งแล้วอาจจะ ตั้งไม่ได้ แต่แนะนำว่าเข้าไปโตนใช้เน็ตมือถือเปิด แล้วมันจะง่าย นะ พอคุณตั้งค่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ พอคุณเข้าไปที่เกมสมมติเข้าไปที่เกมนะครับ พอเข้าไปที่เกมเรียบร้อย คุณก็ลอง เลือกอันดับ เนี่ย เอาที่ไม่ฟรี เนี่ย เลือกไม่ฟรี ลองเลือกอะไรมาสักอย่าง ในเกมนี้นะครับ เกมไหนคุณว่าสิบบาท นะครับ เราเลือกเข้ามาปุ๊บ แล้วเรากดจ่าย นี่ครับ นั่นคือหมายถึงว่าเราสมัครแล้วนะครับ เราพอเราสมัครแล้วอะไรแล้วเราสามารถจะใช้เน็ตอะไรในการซื้อใน Play Store ได้ ก็จะลองขอเห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าเรียกเก็บเงินกับ เอ ไอ เอส คือผมผูกบัญชีกับ เอ ไอ เอส ไว้ ใช้ซิมได้สองซิมเท่านั้นนะครับ เอ ไอ เอส หรือ ดี แท็ก เท่านั้นนะครับ True จะต้องผ่านเว็บเท่านั้นนะครับ เพราะจะไม่มีการหักผ่านบัญชีได้นะตอนนี้ พอเรากดสั่งซื้อไปปุ๊บเนี่ย นี่คือให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ ของ Gmail ที่เรายืนยันไว้ เราก็ใส่รหัสผ่านลงไปปุ๊บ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  พอเราใส่เสร็จสับนะ เราก็กดยืนยันในการ สั่งซื้อของเรา ก็เราก็จะได้เกมนี้มา แต่ทีนี้ พอเราซื้อใน Play Store ได้จริงครับ แต่ถ้าพอเราเข้ามาใน ค่ายลอฟครับ เข้าเกม
True Edge สี่จี ที่สุดของการเล่นเน็ตบนมือถือ เติมเต็มประสิทธิภาพของสมาร์ทโฟน สี่จี กับที่สุดของแพ็กเกจ สี่จี แบบ non-stop ไม่ต้องมีไฟไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เริ่มต้นเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน เลือก สี่จี iSmart เน้นโทรและเน็ต สี่จี iSmart Extra เน้นเน็ตเยอะสูงสุด ยี่สิบสอง กิกะไบต์ต่อเดือน บนเครือข่าย สี่จี ที่ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย ย้ายค่ายมาพิสูจน์ความแรง สี่จี ด้วยตัวคุณเองที่ True Shop ทั่วประเทศ True Rich เครือข่ายที่หนึ่งในใจ
นี่ครับ พอเราเข้าเกมมาแล้วครับ
เกม Richman หูฟัง
นี่ครับ
นาฬิกากล้องถ่ายรูป
อันนี้เรากด นี่ครับ กดสั่งซื้อครับ เอ๊ะ ใน Play Store ทำไมกดสั่งซื้อได้ และในของของค่ายล็อกทำไมกดสั่งซื้อไม่ขึ้น ทำไมขึ้นแบบนี้ครับ เอาคราวนี้ผมจะมาบอกครับ ตอนนี้เราออกจากเกมไปก่อนครับ เรามาดูการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือ เข้าไปที่ Wi-Fi เหมือนเดิมครับ นี่ครับบริการ Wi-Fi แล้วเราให้หาเครื่องมือถืออะไรก็ได้ครับ ที่ปล่อย Wi-Fi Hotspot ได้ ใส่ซิมของ เอ ไอ เอส หรือ ดี แท็ก ก็ได้ครับ
ไม่ว่าจะกลับมากี่ครั้ง
ปล่อยเป็นสัญญาณ Wi-Fi Hotspot
ก็ยังคงได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากแฟนๆ
มาให้เรา
เช่นเคยค่ะกับ
นี่ครับ ตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi Hotspot ของอของ True
ราชาละตินร็อกระดับตำนานอย่าง คาร์ลอส ซานตานา
มีขายที่ที่ของ True ครับ
ในซานตานา Luminosity Tour สองพันสิบหก
ตอนนั้นผมไปซื้อมาเพื่อเป็นปล่อย Wi-Fi แต่ในมือถือเดี๋ยวนี้เราสามารถปล่อยได้แล้วครับ
ที่งานนี้ขอประเดิมเปิดเวทีอุ่นเครื่องเรียกน้ำย่อยกันก่อน
ก็หารุ่นที่มันปล่อยมือถือให้กับเครื่องเราได้
กับตำนานเพลงเพื่อชีวิตของเมืองไทยอย่างวงคาราบาวที่จัดเต็มเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยละค่ะ
เราก็เชื่อมต่อปุ๊บ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเราก็ออกไป ออกไปครับแล้วเข้าเกมใหม่ อ่าครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับเครื่องปล่อย Wi-Fi Hotspot แล้วครับ เป็นของ True ครับ เชื่อมมา เชื่อมมาปุ๊บก็เข้าเกมได้ปกติครับ
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ซานตาน่าเขาจะกลับมาโชว์ที่ประเทศไทยกันอีกครั้ง
พอเข้าเสร็จปุ๊บครับผมจะมาลองกดสั่งซื้ออีกครั้งนึงครับ
แต่เชื่อว่าใครที่ได้ไปชมในวันนั้นเนี่ย
นี่ครับ
ก็คงจะเก็บภาพความประทับใจไว้อย่างเต็มอิ่มแน่นอนเลยแหละค่ะ
รอสักครู่ครับ อ่า นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ พอสลับ Wi-Fi แล้ว จะเริ่มขึ้นแล้วครับ รอสักครู่ครับ นี่ครับ พร้อมให้เรียกเก็บได้แล้วครับ ก็คือหลักง่ายๆก็คือครับ ต้องใช้เป็นเน็ตมือถือในการสั่งซื้อของเกมค่ายลอฟครับ แต่ถ้าคุณใช้เน็ตพวก สาม บี บี หรือของ ที โอ ที ผมไม่แน่ใจ อาจจะสั่งซื้อไม่ได้ แต่ผมเจอปัญหาคือเน็ตของ สาม บี บี สั่งซื้อไม่ได้ครับ ถ้าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของ สาม บี บี ก็ ก็ก็ใช้ไม่ได้ครับ ต้องใช้เป็นเน็ตมือถือในการเปิดการเชื่อมต่อในการสั่งซื้อ ก็จะซื้อเกมของค่ายรอบนี้ได้ ก็คือถ้าเกิดว่า ฟังแล้วไม่เข้าใจหรือยังไงก็ คอมเมนต์มาใต้วิดีโออันนี้แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมก็จะตอบกลับไปให้ ทุกคนที่ที่ไม่เข้าใจนะครับ ขอบคุณมากครับที่ตามดูวิดีโอ